สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ผู้ผู้
ร้านอะไรนะบีบีใช่ไหม
บีบี
มีกี่จออะจะ
สี่
สี่เหรอ
สองสี่ ไม่รู้ว่านับจอจอคอมหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ใช่เนี่ยนับจอนี้แหละจอนี้แหละ
อ๋อค่ะสี่
สี่จอเนาะ
โอเค ค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
นี่ไปนั่น
ร้านบีบีคาราโอเกะ
อยู่นะคะอยู่ด้านเนี้ยค่ะพี่
เอ่อที่ ถนนมังกรย่านเยาวราชนะครับ
ด้านหน้าต่างร้าน นี่ค่ะพี่ออกไปนะเนี่ยอยู่ด้านนี้เลยด้านนอก อยู่ด้านนอก
อันนี้มันเป็นอะไรอาคาร
อ่าชื่ออาคารนี้ใช่ไหมอาคาร
อาคารอะไรเมื่อกี้
ตึกเครือชัยญาติหรือเปล่าหรือเครือใครดี
เมื่อ เมื่อกี้อะไรไอ้
นี่อะไรอาคารพาณิชย์ใช่ป่ะนี่เรียกอะไรอาคารอะไร
เมื่อฮะ ไอ้นี้เมื่อกี้อะไรชัยญาติป่ะ
ชัยเครือชัยญาติไหมเครือเครือพี่ชัยญาติ
เออ เออเออใช่ใช่เมื่อกี้เราก็งง
เครือพี่ชัยญาติ
ใช่ไม่ใช่หมายความว่าอันนี้เขาเรียกอะไรอาคารพาณิชย์
อืม แล้ว
ห้างสรรพสินค้า
เมื่อกี้ขึ้นมานี่ ไอเสียค่าอะไรค่ารถห้าสิบบาท
อ๋อถ้าพี่ถ้าพี่บอกว่ามานี่เขาไม่ต้องไม่ต้องเก็บ เขารู้อยู่เนี่ยว่าราชการมาเขาไม่เคยขึ้นมาบอกอยู่แล้วว่า
อ๋อไม่รู้ว่า
เดี๋ยวน้องต้องบอก
เมื่อกี้
ได้ได้ได้
ช่วยบอกหน่อยนะเมื่อกี้เขาให้บัตรให้อะไรมาห้าสิบบาท
ได้ได้ผมโทรหา เขาน่าจะรู้แหละทางด้าน
เหรอ
ค่ะ
พอเมื่อกี้พนักงานเก็บนั่นเขา
ได้ได้บอก
เขาบอกว่าไอ้ค่าค่ามาเนี่ยห้าสิบบาทชั่วโมงละห้าสิบบาท คนเยอะไหมกลางคืน
เงียบเงียบโอ้โหจริงๆเงียบมาก
เหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวนี้เหมือนกันทั้งนั้น
แรกๆก็ดีนะเศรษฐกิจด้วยค่ะพี่เศรษฐกิจด้วย
ดีใช่ แต่รอหน่อยรอหน่อย
พี่ออสมาเซ็นไอ้นี่ให้หนูหน่อยสิไอ้รถอะพี่เขาอะเขามาแล้วอะ
อืม รอหน่อยเดี๋ยวก็ดีเองอะ
ค่ะก็รอก็รออ่ะพี่ก็รอให้ดี
ช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงนี้มันอย่างนี้แหละ
จ้ะ พอดีว่าเขาก็มาบอกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่
พี่พี่ตำรวจเขาก็มาให้เราแนะนำให้เราค่ะ
อืม
มีหมดเลยนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็น
สวัสดีครับ
รถพี่เขาหน่อย มีฝ่ายมีฝ่ายแต่รถขึ้นมาไหมคะอยู่ไหนเป็นไปได้
อืม
อยู่ชั้นแปดนะครับเพราะรถมันขึ้นมาได้แค่ถึงชั้นแปด
นี่ เอารถรถเขาให้ขึ้นแค่ชั้นแปด
ครับ
อ่า
พี่ว่าบอกเขาก็ได้มั้งว่าไม่ต้อง
เออบอกว่าบอกว่าบอกว่า
ตรงไหนคะพี่หมดแล้วก็ใช่ไหม
เดี๋ยวผมโทรไป
ก็มึงเขาบอกว่าห้าสิบบาทนะเดี๋ยวค่าเสียค่าจอดรถ
เขาให้บัตรมาเมื่อกี้
เขาต้องให้บัตรอยู่แล้วค่ะ
เขาให้ทั้งให้บัตรแล้วก็ให้ใบเสร็จด้วยมั้งแต่ตังค์ยังไม่ได้เก็บ
เอาครับครับครับเดี๋ยวผมโทรไปบอก
ยังยังยังไม่ได้เสียตังค์เดี๋ยวตอนลงอะดิ
ไม่ยังคะ
เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวผมโทรไปให้ตู้
ใช่ใช่ ครับ